สวัสดีครับ ป้อแม่ปี้น้องครับ ปะกั๋นเช่นเคยครับ ตางช่องเลือดบ้านนอกครับ ต๋อนนี้ก็เป๋นเวลาต๋อนเจ๊าครับ ควายเอามาเลี้ยงก๋างต้งครับ แต่ข้าวยังบ่แล้วต๋อนนี้ เอาข้าวก๋องไว้ก่อนครับ เพราะว่าเดี๋ยวเกิดถ้ามีฝนมีหยังมาแล้ว ข้าวมันจะเปียะครับ ข้าวมันแห้งพ่องละ เลยเก็บก๋องไว้ก่อนครับ เม็ดข้าวเมื่อเจ๊านี่เปียะเหมยครับ ข้าวมันแห้งแล้วนะ ข้าวมันเป๋นสีขาว เม็ดข้าวมันขาว แห้งแล้วครับ ท้องฟ้าก็สดใสอยู่ครับ มีเมฆ มีหยังเก่า แต่ก็บ่ประมาทครับ ถ้าเก็บข้าวก๋องไว้ก็ปล่อยควายลงมาเล็มหญ้าคันนา ไป ไป <laughs> จะกิ๋นข้าวครับ กิ๋นข้าวมัด ควายนี่จะกิ๋นหญ้าคันนาดีกว่างัวครับ ถอย ถอย ไป ไป เร็ว ไป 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 เบาๆ ไป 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 ช่วงนี้ก็จะเยียะกับข้าวกับนานี่นะครับ คลิปก็จะลดลงไปหน่อย บ่ได้ไปถ่ายตี้ไหนเลยครับ บ่ได้ออกไปซื้อของซื้อหยังเลย บ่ค่อยมีเวลาไปเดินตวยงัวตวยควายสักเต้าใดครับ ก็เลยเอามาปล่อยในต้งนี่ บรรยากาศไปตวยครับ ควายนี่จะบ่มีปัญหาครับ อยู่ในโต้งนี้ได้ครับ เพราะว่ามันอยู่ใก้น้ำบ่อป๋านี่ เถิงเวลาฮ้อนก็ปาไปลงน้ำ ขึ้นน้ำมาก็กิ๋นหญ้ากิ๋นใบไผ่ครับ แหมอย่างถุงทองมันใก้จะเกิดแล้วครับ ได้แหมประมาณเดือนกว่าๆ เดือนป๋าย ก็น่าจะออกละ ต๋อนนี้มานได้ประมาณ 280 กว่าวันแล้วครับ ควายมันจะมานอยู่ตี้ประมาณ รวมๆ ก็ประมาณ 316 วันครับ แต่มันอาจจะเกิดก่อนเกิดหลังจากนั้นก็ได้ ต๊องมันใหญ่ครับ เดี๋ยวมันบ่ค่อยเดินไก๋ละ บ่ค่อยไปนะครับ บ่เหมือนแต่ก่อน แต่ก่อนเฮาป่อยออกมานี่ จะแหละ จะแหละ จะออกอย่างเดียว ขึ้นดอยพ่อง ไปตี้ไก๋ๆ แต่บ่าเดี่ยวบ่เอาละ แม่นุ่นก็ใก้จะเถิงวันเช็ครอบแล้วครับ รอบตี้สาม ก็ยังนิ่งอยู่ บ่มีอาก๋านหยัง น่าจะผ่านครับ ผ่านรอบอยู่ ต้องผ่อวันเช็ครอบกำ ควายป้อพันธุ์ <laughs> ป้อพันธุ์น้อยๆ ครับ <coughs> รูปร่างลักษณะก็โอเคครับ ต๋าแต้ม แก้มจ้ำ อ่องคอขาว แต่ว่ารุ่นลูกมันนี่ อยู่ในต๊องถุงทองนี่ ดิ้นแฮงขึ้นทุกวันครับ เกิดมาอาจจะตั๋วบ่ใหญ่ครับ แต่ควายนี่มันจะใหญ่ต๋อนอยู่ตังนอกมากกว่า ช่วงนี้จะเป๋นตั๋วลูกมัน แมลงนี่ถ้าเฮาซ้อมผ่อต๋อนนี้จะดิ้นดีครับ ต๋อนแลงๆ ต๋อนเจ๊า ต๋อนกลางวันนี่บ่ค่อยดิ้นเต้าใด ช่วงนี้ก็มีหยังก็กิ๋นไปก่อนครับ เจ้ามันบ่ว่างเตื้อ กิ๋นใบไผ่ กิ๋นหญ้ากลางต้งไปครับ หญ้าคันนา นี่ก็กิ๋นมาหลายวันแล้วนะ แต่ผมบ่ได้ถ่ายหื้อผ่อบ่ได้ครับ ลงมาปล่อยได้ 2-3 วันแล้วครับ มีห่านมีหยังมาเซาะกิ๋นข้าวตกครับ เพราะว่าไฮ่นี่ผมเกี่ยว ใจ๊เครื่องเกี่ยวครับ เครื่องเกี่ยว เครื่องตัด ก็จะมีตกมีหล่น เล็กๆ น้อยๆ ครับ เป๋นธรรมดา เพราะว่าเฮาได้ใจ๊เวลาน้อยครับ นี่ก็เอางัวออกมาตวยครับ นี่ วุ่นวายแน่นอนครับ เมื่อตอนเมื่อแลงก็จะเป๋นก๋านเสริมเฟียงแห้งครับ งัว โอ้ มื้อนี้บ่ใส่เจื้อกสักตั๋ว เดี๋ยวก็บันเทิงครับ <laughs> บันเทิงแน่นอน เดี๋ยวเปิ้นน่ะ ไปหากองเฟียงมานะครับ กองข้าวเปิ้นน่ะ ก่อนเยียะนาแล้งปี๋นี้ต้องเอาเก๊าไผ่มันนี่ลงหมดแล้วครับ อันเดี๋ยวจะกูดใส่ กูดใส่ข้าว ต๋อนข้าวออกงวง <laughs> งานน้อย <coughs> ต๋อนนี้หญ้ากลางต้งยังบ่ออกครับ หญ้ายังบ่ออกเลย เพราะว่ากำลังเกี่ยวข้าวไป แสนดี ไป ไป ฟังฮู้เรื่องนะงัวนี่ เวลาต๋อนบอกเข้าคอกครับ ฮู้ <laughs> ขนาดงัวตั๋วนี้นะ ลวกครับ งัวตั๋วนี้ เวลามันแลงนี่บอกเข้าคอกก็เข้า ถ้าเฮาแป๋งเสียงด่ามันหน้อย แป๋งเสียงดุๆ มันหน้อยนี่ มันจะเดินเข้าคอกเลย ต้องได้ตี๋ครับ แต่หมู่นี่นี่ด่าจะใดมันก็บ่ฟังครับ ไอ้รุ่นน้อยนี่ ลึกครับ แป๋งขนปุไว้เนาะ ครับ หลังจากตี้เฮาอยู่กับควายครับ ต๋อนเจ๊ามาแล้ว ต๋อนบ่ายๆ แล้วครับ ต๋อนนี้ต๋อนบ่ายๆ ต๋อนใก้ค่ำแล้วครับ ใก้แลงแล้ว อยู่กับงัวครับ งัววันนี้ก็กักอยู่ในสวนนี่แหละครับ มีเอาเพียงหื้อเล็กๆ น้อยๆ ครับ ช่วงนี้ก็บ่ได้ออกไปเดินครับ ไปประมาณวันเว้น 2-3 วันครับ สลับกั๋นไปเรื่อยๆ ครับ คงต้องรอจ๋นเยียะกับข้าวกับน้ำแล้วปู้นนะครับ ถึงจะได้ปาออกไปเดินแหม อากาศค่อนข้างหนาวครับ อยู่ในสวนนี่ งัวขนปุหมดครับ แต่ละตั๋วนี่ขนปุ แต่ขนปุอย่างเดียว ดู หนาวครับ หนาวเย็น อินก็จะครบ 6 เดือนแล้วครับ เหมือนจะผอมลงไปนะ หน้าต๋าก็ยังโอเคครับ บ่มีหยังเปลี่ยนแปลงไปนักสักเต้าใด แต่จะมีพวกสีครับ สีขนแซมนี่ เจื้อแม่มัน ขาวเป๋นหย่อมๆ หำนี่ก็บ่ดำด้วยนะ ไข่บ่ดำครับ น่าจะบ่ดำละไข่มัน <laughs> ดำแต่ตั๋วครับ แต่ไข่บ่ดำครับ เดี๋ยวปาไปผ่อแสนดีกับแม่มั่งครับ ครับ แสนดีนี่ก็จะได้เช็ครอบประมาณปลายๆ เดือนธันวาครับ แต่ยังบ่มีก๋าน บ่มี สภาพร่างก๋ายยังปกติเหมือนเก่าครับ บ่ค่อยมีก๋านเปลี่ยนแปลงสักเต้าใด ผ่านรอบแรกไปแล้วครับ นี่นะ ดูตรงนี้นะครับ วันหน้าเฮาจะมาผ่อว่ามันมีก๋านเปลี่ยนแปลงก่อ ต๋อนนี้ผ่านหนึ่งรอบละ ต๋อนนี้บ่มีนะครับ บ่มีเหมือนแม่มั่งนะ <laughs> เตะนะ เตะนะ ดูไว้นะครับ เอาเทียบกับแม่มั่ง แม่มั่งนี่ผสมพันธุ์สามรอบไปแล้ว ต๋อนนี้น่าจะต้องประมาณ 4 เดือน 4 เดือนกว่าๆ นะครับ นี่ เดี๋ยวมาเทียบกั๋น ต๋อนนี้มันมีหยังนะ มีหยังเกิดขึ้นครับนี่ ผ่อใก้ๆ ครับ บ่มีถุงน้ำ บ่มีเต้านมหยังออกมานะ แมงขบครับ คุ้น ถ้าเก๋าหื้อนี่ชอบครับ ยุบบ่ได้ บ่ได้นี่บ่ได้ครับ เตะครับ เดี๋ยวปาผ่อแม่มั่งครับ เอามาเทียบจุดเดียวกั๋น อ่ะ ก้าวไปเร็ว ยกแข้งหน่อย โอ้โห หันก่อนนี่ หน้าจอผมมันบ่หันครับ นี่นะ จะเป๋นถุงน้ำอยู่หน้าหัวนมกำนึ่งครับ นี่ เอ้ย มันเลีย แต่ผ่อฝั่งนี้ครับ ฝั่งนี้น่าจะเห็นชัดครับ นี่ นี่นะ ตรงนี้ด้านหน้านี่ เมื่อกี้แสนดีบ่มีนะครับ แต่แม่มั่งมี เพราะว่าแม่มั่งนี่ เอาหัวเป๋นประกั๋นครับ ว่าต้องแล้ว แต่ก็บ่ต้องเจื้อผมครับ 100% บ่ต้องเจื้อหรอก แต่ก็ผ่อไป ผ่อไปเรื่อยๆ ครับ ถ้าบ่เจื้อผมนี่ กดซับไว้เลย เดี๋ยวผมจะอัปเดตไปเรื่อยๆ ครับ ว่าเฮ้ย นี่มันโม้ก่อ ไปโดนหยังมาพวกนี้ เป็นแผลครับ น่าจะไหม้ตังก่อ ต้องเอายามาใส่ครับ อยู่ดีๆ เต้านมเริ่มหย่อนแล้วนะ นี่ นี่นะ มาเทียบกันเลย แม่มั่งขนาดนี้นะ แสนดียังบ่มีเตื้อนะครับ ผ่อไว้เด้อ นี่ บ่มีนะ ด้านหน้าเนี่ย มันจะหย่อนมากับน้อยกับน้อยครับ เอาผ่อไว้ ศึกษาไว้ครับ <laughs> เต้เลย แต่เรื่องสีนี่เข้มแล้วครับ สีนี่เข้มกว่าแม่มั่ง แสนดีนี่เวลาต้อง เวลามานนี่สีจะเข้มครับ เข้ม เข้มช่วงนี่ แต่ก็ด้านท้ายจะเข้ม ถ้าบ่เจื้อผมกดซับไว้ <laughs> เดี๋ยวผมจะอัปเดตไปเรื่อยๆ ครับ เดี๋ยวถ้าผ่อไว้ ว่า เอ้ย ไอ้นี่มันอู้แต๊ก่อ มันโม้หรือเปล่า มันโว้หรือเปล่า คอยดูไปครับ นี่คือความแตกต่างของงัวตี้ สมมุติว่างัวบ่มานเนาะ งัวบ่มานก็จะเป๋นอย่างนี้ แต่แสนดีนี่ผสมไปแล้วนะครับ ผสมไปแล้ว ผ่านหนึ่งรอบแล้ว ก็ต๋อนนี้น่าจะอยู่ประมาณเดือนกว่า แต่สำหรับงัวนี่ผมผ่อออกนะ แต่ควายนี่บ่ฮู้ครับ ควายนี่ต้องยอมรับว่าบ่ฮู้เลย ควายแม่หนุนต๋อนนี้ยังมึนตึ๊บอยู่ เดี๋ยวรอผ่านรอบตี้สามก่อน แต่แหมบ่กี่วันแล้วครับ เช็ครอบ ควายแม่หนุน ควายนี่มันต้องเมินครับ 10 เดือนขึ้น แล้วเวลาเฮาผ่อเต้านมนี่มันจะผ่อยากครับ แม่หนุนนี่ แต่ตี้ผ่อง่ายๆ ก็คือต๊อง ต๊องช่วงด้านข้างนี่จะขยายใหญ่ สำหรับควายแม่หนุนนะ ควายผมนะ สังเกตง่ายอยู่ ถ้าสังเกตต๊อง แต่ถ้าสังเกตเต้านมนี่ยากครับ เพราะว่าเต้านมนี่ <laughs> เลี้ยงลูกก็ใหญ่ประมาณเนี้ย ปิดนมลูกแล้วก็ใหญ่ประมาณนั้นนะ มันก็บ่ห่างกั๋น ขนาดเต้านมก็บ่ห่างกั๋นเต้าใดครับ จะมีช่วงตี้ตึงสุดๆ ก็คือต๋อนเกิดใหม่ น้ำนมนี่นักอยู่ ต๋อนเกิดใหม่นี่ พอเมินๆ ไปก็เหมือนบ่มีนม เหมือนมีนมเลี้ยงลูก แต่ลูกก็ตั๋วใหญ่อยู่ ก็บ่เข้าใจ๋เหมือนกั๋น ลักษณะควายกับงัวนี่มันต่างกั๋นครับ ผมบ่กล้าฟันธงเรื่องควายเนาะ ผมก็ก่ำลังเลี้ยงมาประมาณปี๋ป๋าย 2 ปี๋อยู่ครับ แต่งัวนี่ข้อมูลมันนักครับ ข้อมูลมีนัก ศึกษาเพิ่มเติมได้ครับ ของต่างประเทศก็มี ของคนไทยก็มี เซาะผ่อได้ครับ เปรียบเทียบได้ แต่อย่างควายนี่มันมีแต่ควายประเทศไทยเนาะ ควายไทย เวลาต๋อนเดินนี่ เต้านมสั่นแล้วครับ สั่นตึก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  คุ้นครบ รอลุ้นได้เลย แต่ก็บ่ต้องเจื้อตังหมดครับ ฟังหูไว้หูก็ดีอยู่ เอามาเช็คอาก๋านกั๋นไปเรื่อยๆ ครับ เผื่องัวของปี้ๆ น้องๆ มันอาจจะบ่เหมือนกั๋นครับ แต่สำหรับผมนี่ ผมผ่อจะเอี้ยครับ ผ่อความเปลี่ยนแปลง คลิปตี้ผมถ่ายไว้ทุกคลิปอะครับ ผมจะเลือกจุดสังเกตเลย ว่ามันเปลี่ยนแปลงตรงไหนพ่อง เวลาผมย้อนไปดูคลิปตั๋วเก่า ผมก็จะหันข้อแตกต่าง มีตังรูป มีตังคลิปครับ ตี้ถ่ายไว้ ช่วงนี้ก็บ่ค่อยมีหยังกิ๋นสักเต้าใดครับ เมินไปละ น้ำตักหื้อบ่กิ๋น เจือกนี่ไหน เอ้ย มาเร็ว ถอยมา มา ข้ามมา เร็ว ไป เร็ว ไป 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 จะมัดแล้วครับ วุ่นวาย ไป บรรยากาศอย่างอื่นอยู่ครับ งานจะหนักหน่อยครับ ไปเร็ว บ่กี่วันก็จะตี๋ข้าวแล้วครับ ตี๋ข้าว ฟาดข้าว เสร็จแล้วก็ขนข้าวเมือบ้านนะ แล้วก็เก็บเพียงครับ เก็บฟางไว้หื้องัวหื้อควายครับ ควายนี่จะบ่ค่อยมีปัญหาเรื่องท้องอืด เพียงนี่กิ๋นพ่องบ่กิ๋นพ่องก็อยู่ได้ครับ แต่งัวนี่บ่ได้เน่อ งัวนี่ถ้าบ่กิ๋นเพียงก็ต้องสับก็กล้วยหื้อครับ ของผม ผ่อเอาอย่างปี้ๆ น้องๆ ตี้เปิ้นทำคลิปไว้ครับ เมินแล้วครับ เลี้ยงต้นกล้วยนี่มา 2-3 ปี๋ตี้แล้วครับ ต๋อนบ่มีเพียง หน้าแล้งครับ กิ๋นเพียงนักล้ำก็บ่ดีครับ แต่เพียงจะบ่เถิงหน้าฝนแหม จะบ่เลยหน้าฝนไปแหม งัวนี่ต้องจัดก๋านดีๆ หน่อยครับ บ่มีหยังแต๊ๆ ก็ใบไผ่นี่แหละครับ ใบไผ่ เอาแก่ๆ จัดหื้อเปิ้นครับ ขี้มันก็จะออกมาแข็งๆ หน่อย ก็ใจ๊แตนเพียงไปครับ แตนฟางเข้าไป ช่วงนี้ก๋านเลี้ยงก็จะเป๋นประมาณนี้ครับ ส่วนงัวน้อยนี่มันกระเพาะมันน้อยครับ หื้อหยังไปเล็กๆ น้อยๆ มันก็เต็มละ กระเพาะมัน ก็จะเหนื่อยกับงัวตั๋วใหญ่นี่นะครับ แล้วสองแม่นี่มันผสมไปแล้วเนาะ ตั๋วนึ่งก็มั่นใจ๋ว่าต๊องไปแล้ว แหมตั๋วนึ่งนี่ก็ 50-50 อยู่ครับ เดี๋ยวต้องรอเช็ครอบไปเรื่อยๆ แต่เรื่องสีนี่ เทียบกั๋นได้ครับ สีเทียบกับหมื่นก็ได้นี่ สีเข้มขึ้นครับ เข้มขึ้นนักขนาด สีต๋อนโดนแดดครับ 50% ของผมก็คือ ดูเรื่องสี ดูเรื่องก๋านกิ๋น แล้วก็ความอ้วนตี้มันเพิ่มขึ้นมา ขน ก๋านงอกของขนตี้เป๋นขนหน้าหนาว ขนใหม่มัน ขนมันเพิ่มขึ้นมานักครับ ขนเรื่องสี เต้านมนี่ยังบ่ออกเตื้อ เพราะว่ามันน่าจะท้องอ่อนอยู่ ท้องน้อยๆ อยู่ครับ บ่เป๋นต๊องแก่เตื้อ ก็จะเช็คไปเรื่อยๆครับ เอาไว้เป็นตัวอย่างหื้อป้อแม่ปี้น้องผ่อ ว่าก๋านใจ๊ฮอร์โมนตั๋วนี้มันได้ผลแค่ไหน อันนี้กิ่งลำไยครับ ผมตัดมา มันกิ๋นหมดอะ ช่วงนี้ของกิ๋นบ่มีครับ กิ๋นกั๋นไปเลยครับ ใบมงใบไม้ แต่ดีอยู่อย่างนึ่งก็คือ ถ้างัวกิ๋นใบไม้ มันบ่เลือกกิ๋นครับ มันสามารถตี้จะกิ๋นได้ทุกอย่าง เพราะว่าในใบไม้ก็มีพวกสารอาหารเหมือนกั๋น มีไนโตรเจนเหมือนกั๋น สังเกตง่ายๆ ก็แมงบ้งครับ แมงบ้งมันก็กิ๋นใบไม้เหมือนกั๋น มันก็ใหญ่ก็โตเหมือนกั๋น ตั๋วของแมงบ้งก็มีโปรตีนครับ ทุกอย่างครับตี้เป๋นสีเขียว ใบไม้ หญ้า กิ๋นเข้าไปได้หมดแล้วครับ แต่บ่ใจ้พวกพลาสติกสีเขียวนะ พลาสติกสีเขียวกิ๋นนี่บ่ดีครับ ต๋ายอย่างเดียวครับ <coughs> โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็ยาวนานพอสมควรแล้วครับ เดี๋ยวไว้มาปะกั๋นใหม่ครับผม ในคลิปต่อๆ ไป ขอบคุณป้อแม่ปี้น้องตี้ฮับชมครับ ขอบคุณป้อแม่ปี้น้องตี้กดติดตามครับ อากาศมันก็หนาวลงเรื่อยๆ ครับ ช่วงนี้ก็ดูแลฮักษาสุขภาพของคน แล้วก็สัตว์เลี้ยงให้ดีนะครับผม ครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับ สำหรับคลิปนี้ บ๊ายบายครับผม สวัสดีครับ